ช่างก่อสร้างตัวน้อยที่ไม่มีใครเทียบ ที่รักในการขุดและสร้างอาณาจักรของตัวเอง ด้วยขนาดลำตัวที่เล็กของพวกมัน จึงทำให้กลายเป็นเหยื่อที่น่าพึงพอใจสำหรับนักล่ามากมาย แต่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็มีวิธีการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ ถึงแม้จะต้องท้าทายศัตรูที่อันตรายที่สุดก็ตามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความน่ารักและปฏิกิริยาที่รวดเร็วอย่างมาก พบกับชีวิตของแพรรี่ด็อกกันค่ะ แพรรี่ด็อกเป็นสกุลของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสกุลหนึ่ง อยู่ในวงกระรอก และสัตว์เหล่านี้ก็ได้ชื่อมาจากเสียงร้องที่แปลกประหลาดสัตว์ฟันแทะชนิดนี้ประกอบด้วยห้าสายพันธุ์ ซึ่งมีความแตกต่างกันเล็กน้อย พวกมันล้วนอาศัยอยู่ในทุ่งหญ้าแพรรี่ในทวีปอเมริกาเหนือ ด้วยความยาวลำตัวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และน้ำหนักตัวไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่รังเกียจที่จะกินแมลงเป็นของว่าง แต่อาหารหลักจะประกอบด้วยหญ้าและเมล็ดพืชต่างๆแพรรี่ด็อกเป็นสัตว์สังคมที่อาศัยอยู่ในอาณานิคมขนาดใหญ่ บางครั้งอาจอยู่รวมกันถึงร้อยตัว อาณานิคมดังกล่าวจะแบ่งออกเป็นกลุ่มครอบครัวขนาดเล็ก และในครอบครัวหนึ่งอาจมีสมาชิกได้มากกว่าสิบตัว ในขณะที่หัวหน้าของแต่ละครอบครัวจะปกป้องพื้นที่ที่แบ่งแยกอย่างชัดเจน และผู้ฝ่าฝืนอาจเผชิญกับบทลงโทษที่รุนแรงสัตว์เหล่านี้ใช้ชีวิตประจำวันด้วยความประมาทอย่างน่าประหลาดใจ โดยไม่ใส่ใจกับสัตว์นักล่าที่เข้ามาใกล้ เนื่องจากพวกมันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยแต่ละกลุ่มมีระบบสัญญาณเตือนภัยของตัวเอง ทันทีที่คนแปลกหน้าที่เป็นอันตรายเข้าใกล้ ทหารยามที่ระมัดระวังจะส่งเสียงเตือนทันที และในเวลาไม่กี่วินาที พวกมันทั้งหมดก็พาตัวเองอยู่ในสถานที่ที่นักล่าส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้สัญญาณเตือนไม่เพียงส่งเสียงเรียกให้หลบหนีเท่านั้น แต่ยังให้ข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับผู้โจมตี รวมถึงขนาดตัว ตำแหน่งและทิศทางด้วย นักล่าที่รวดเร็วและมีไหวพริบเช่นโคโยตี้ แทบไม่มีโอกาสล่าได้สำเร็จ อุโมงค์ที่แตกแขนงมีความยาวสูงสุด สิบ เมตร และมีทางเข้ามากถึง สาม ทาง ซึ่งรับประกันความปลอดภัยแก่สัตว์ตัวน้อย ภัยคุกคามที่ผ่านไปและเสียงแหลมที่ได้รับชัยชนะก็มาพร้อมกับการเต้นรำอันหรูหรา เหนือทางเข้าจะมีเนินดินที่อัดแน่นอย่างระมัดระวังซึ่งช่วยปกป้องรังจากน้ำท่วมและยังทำหน้าที่เป็นหอสังเกตการณ์อีกด้วย แม้หลุมลึกเป็นที่หลบภัยที่ดีเยี่ยมแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ได้รับประกันความปลอดภัยได้ทั้งหมด งูพิษหลายตัวก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านของมันและบางตัวก็ไม่รังเกียจที่จะกินลูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ แต่เพื่อปกป้องลูกหลานแม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆก็ยังกล้าพอที่จะท้าทายสัตว์เลื้อยคลานที่อันตรายถึงชีวิต งูตัวร้ายกำลังสำรวจอุโมงค์ที่แตกแขนงจนหัวหน้าของครอบครัวเข้ามาขัดขวาง มันจะเข้าหาอย่างระมัดระวังและศึกษาคู่ต่อสู้อย่างรอบคอบที่สุด เพื่อดึงดูดความสนใจของสัตว์เลื้อยคลานมันจำเป็นต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องลูกหลาน สัตว์ผู้กล้าจะกระโดดถอยหลังทันทีหลังจากการโจมตี และในความพยายามจนถึงที่สุดก็บังคับให้งูต้องถอยกลับไป การเผชิญหน้ากับงูหางกระดิ่งนั้นอันตรายกว่ามากเนื่องจากการกัดเพียงเล็กน้อยก็อาจถึงแก่ชีวิต อย่างไรก็ตามสัตว์ที่กล้าหาญหลายตัวจะออกมาพบกับสัตว์เลื้อยคลานพร้อมกันหนึ่งในนั้นมีผู้กล้าหาญเป็นพิเศษ การตอบสนองที่รวดเร็วเท่านั้นที่ช่วยหนีจากความตายที่ใกล้เข้ามา แพรรี่ด็อกก็รู้วิธีการทำงานเป็นทีม งูที่มีพิษร้ายแรงก็ต้องยอมจำนนกับกลุ่มของคู่ต่อสู้ที่จริงจังเช่นนี้ แม้ว่าบางครั้งพวกมันจำเป็นต้องใช้มาตรการที่รุนแรงกว่านี้ เมื่อสัตว์เลื้อยคลานไม่หลงกลการหลอกล่อของพวกมันจึงตัดสินใจฝังแขกที่ไม่ได้รับเชิญในหลุม และเพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นพื้นดินจึงถูกบดอัดแน่นอย่างทั่วถึง เพียงพรตีนดำที่เพรียวบางและยืดหยุ่นถือเป็นฝันร้ายที่แท้จริงสำหรับแพรรี่ด็อก เพราะแม้แต่หลุมที่คดเคี้ยวที่สุดก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับสัตว์นักล่าที่กระตือรือร้นเหล่านี้ เพราะเพียงพรตีนดำเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหายากดังนั้นพวกมันจึงไม่ส่งผลกระทบต่อจำนวนสัตว์ฟันแทะมากนัก แม้ว่าสัญญาณเตือนที่มีประสิทธิภาพก็อาจล้มเหลวได้ ร่างกายที่แบนราบของอเมริกันแบดเจอร์นั้น สังเกตเห็นได้ยากบนหญ้าสูง แต่นักล่าผู้กล้าหาญผู้นี้ก็สามารถวิ่งได้ค่อนข้างดี แพรรี่ด็อกที่โตเต็มวัยนั้นค่อนข้างคล่องแคล่ว ทำให้แบดเจอร์มีโอกาสน้อยที่จะตามพวกมันทัน อย่างไรก็ตาม เด็กๆไม่มีความคล่องตัวเหมือนผู้ใหญ่ ดังนั้นพวกมันจึงสามารถตกเป็นเหยื่อของนักล่าได้ง่าย ขนาดที่เหนือกว่าของอเมริกันแบดเจอร์นั้น ไม่ได้เป็นปัญหาในการเข้าถึงเหยื่อของมัน เพราะกรงเล็บที่ยาวและความภาคเพียรอันไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้ผู้ล่ากลายเป็นนักขุดที่มีทักษะ ทางออกฉุกเฉินจะช่วยชีวิตพวกมันไว้ได้ แต่โคโยตี้เจ้าเล่ห์สามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ มันกลับกลายเป็นการช่วยเหลือคู่แข่งที่หิวโหย เมื่ออายุได้หนึ่งเดือนครึ่ง ลูกแพรรี่ด็อกจะออกจากที่อนุบาลเป็นครั้งแรก ซึ่งทางออกแต่ละจุดเต็มไปด้วยอันตรายร้ายแรง เพราะพวกมันยังไม่มีประสบการณ์สำหรับต่อต้านผู้ล่าบนบกและทางอากาศ วัยรุ่นมีหลายสิ่งที่ต้องเรียนรู้ เช่นการแยกทางเข้าหลุมจากมดยักษ์ แม้จะถูกกัดอย่างเจ็บปวดอย่างมาก แต่สัตว์ตัวนี้ยังคงพยายามค้นหารังที่ไม่มีอยู่จริงต่อไป การสร้างที่ไม่มีที่สิ้นสุดของพวกมัน ช่วยฟื้นฟูดินและการเติบโตของวัชพืชต่างๆ สำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของเพื่อนบ้านหลายสิบสายพันธุ์นั้น ขึ้นอยู่กับโพรงจำนวนมากของพวกมันด้วย อย่างไรก็ตาม ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา สัตว์เหล่านี้ได้รับการปฏิบัติอย่างไร้ความปราณีโดยเกษตรกร เนื่องจากการหยุดชะงักของห่วงโซ่อาหาร ทำให้เพียงพรตีนดำก็หายไปเกือบหมด ในบางพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และการพัฒนาความสัมพันธ์ทางสังคม ทำให้แพรรี่ด็อกยังคงเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่พบได้ในหลายภูมิภาค ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ